สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรอาหารเที่ยวพากินพบกับผมนายรัชชัยในช่วงของ การทำอาหารอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำ ขนมหวานนะครับ ก็คือกล้วยบวชชีนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเครื่องปรุงและส่วนประกอบที่เราจะเตรียมไว้มีอะไรกันบ้างนะครับ ส่วนประกอบในการทำกล้วยบวชชีที่เราจะเตรียมไว้นะครับก็มีกะทินะครับแล้วก็มีกล้วยล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ใบเตยนะครับพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้เราทำการต้มน้ำไว้นะครับเพื่อที่จะทำการ ต้มกล้วยนะครับอันนี้เราจะต้มทั้งเปลือกเลยนะครับ เพราะว่าการทำโดยวิธีนี้นะครับ กล้วยจะไม่ดำนะครับเวลาเรานำไปบดชีนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ ปอกเปลือกแล้วก็หั่นแช่น้ำปูน นะครับ อันนั้นก็ใช้ได้อีกเช่นกันนะครับแต่วิธีนี้ ก็สะดวกนะครับก็ให้ท่านเลือกใช้ ตามความเหมาะสมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำการ ต้มนะครับ เราจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ อันนี้เมื่อกล้วยสุกแล้วนะครับเราก็ทำการ ตักกล้วยออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการนำกะทินะครับ ลงไป อันนี้เราก็ทำการใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ใบเตยนะครับ อันนี้เราจะเพิ่มน้ำลงไปเล็กน้อย เราจะใช้ เวลาต้มสักระยะหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับกล้วยที่เราปอกไปก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ไม่ดำเลยนะครับ สีสวยมากนะครับ อันนี้เมื่อกะทิเดือดแล้วนะครับเราก็นำกล้วยที่เราต้มไว้ใส่ลงไปเลยนะครับ อันนี้นะครับก็คือหน้าตากล้วยบวชชีของเรานะครับก็สามารถปิดแก๊สตักเสิร์ฟใส่จานรับประทานได้เลยนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับคือหน้าตากล้วยบวชชีของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ